ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็นะครับนำเอ่อ เหรียญนะครับที่ผมเคยได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เหมือนกันที่มีคนอื่นเนี่ยนะครับมีเหรียญพวกนี้จริงๆนะครับ ซึ่งพอ ที่ ให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เอ่อเป็นเหรียญที่เป็นเรียกได้ว่า พระเศียรตรงนะครับพระเศียรออกผิดปกตินะครับ ไม่เชิงพระเศียรตรง แต่ว่าก็เป็นพระเศียรที่เหมือนกับที่เคยให้ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ลองดูกันนะครับว่าตรงกับที่เหมือนกับที่บอกบอกท่านผู้ชมเอาไว้หรือเปล่านะครับอ่าทีนี้มาดูกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ที่ผมได้ซื้อไปนะครับ แล้วก็เหมือนที่เคยให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูกันว่าใช่ไหมนะครับที่ ที่ซื้อมานะครับ มันเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แบบนี้เลยครับ อืม เนี่ยครับ เหมือนที่อันนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่เป็นตัวหนานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตัวหนา นี่นะครับ เป็นตัวหนา นะครับ เป็นตัวหนานะครับ แต่ว่า มันเป็นอย่างนี้ครับ พระเศียร ขวางครับ พระเศียรขวางนะครับ พระเศียรขวาง เนี่ยมีจริงนะครับ นี่ผมเพิ่งนี่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ เนี่ยนี่ผมซื้อจริงอ่ะนี่ผมซื้อมานะครับ นี่นี่ยอดมงกุฎชี้ขึ้นถูกไหมครับ ยอดมงกุฎชี้ขึ้นนะครับ ยอดมงกุฎชี้ขึ้นพอหมุนปั๊บนะครับปุ๊บพระเศียรชี้ไปทางนี้ทางขวา นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ อีกเหรียญหนึ่งที่เหมือนกับที่ผมเคยให้ท่านผู้ชมดูไปนะครับ แต่ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูคือเอียงเฉียงไปทางทางซ้ายนะครับ แต่อันนี้เฉียงไปทางขวา ทีนี้กลับมาดูกันว่าแล้วเหรียญแท้ไม่แท้นะครับ เหรียญนี้นะครับ อันที่หนึ่งคือมีโอกาสแท้สูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญขนาดเล็กครับ คนทำปลอมยากนะครับ ลองดูเฟืองก็ได้ครับ เนี่ยเฟืองมันก็ยังเรียบปกตินะครับ ไม่ได้มีการตัดแต่งอะไรนะครับ แล้วก็ลองชั่งน้ำหนักดูก็ได้ครับ น้ำหนักควรจะประมาณ สองจุดห้า กรัมนะครับ เพราะว่าตามตำราแล้ว สองจุดห้า กรัม อันนี้ สองจุดสี่ กรัม ก็คือหย่อนหน่อยๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า อันนี้คือสอง อ่า สองจุดห้า นะครับ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ เหรียญยี่สิบห้า สตางค์ สองจุดห้า กรัม ทีนี้ ทวนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมก็จะเปิดตำรานะครับว่าไอเหรียญเนี่ยมันควรจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ จากตำราที่เคยให้ท่านผู้ชมดูไปนะครับ เหรียญยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยแบบหนานะครับ นี่นะครับ เหรียญยี่สิบห้า สตางค์แบบหนา คือเหรียญนี้ นะครับเหรียญนี้ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับพิมพ์ใหญ่ก็คือแบบหนา นะครับควรจะมีน้ำหนักคือ สองจุดห้า กรัมก็คือแบบเมื่อกี้เป๊ะเลยเห็นไหมครับเนี่ย จำนวนผลิตเยอะนะครับราคาถ้าเสียนกลับปกติก็ราคา สวยวิ่งวิ่งเพิ่งไม่ผ่านใช้เนี่ยก็แค่สักยี่สิบบาทนะครับไม่เกินนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่ เสียนเนี่ยนะครับมันเป็นเสียนที่ เสียนเสียนขวางนะครับพอเสียนขวางปั๊บเนี่ย ราคาไม่ใช่ สิบ บาท ยี่สิบ บาทแล้วนะครับนี่ อันนี้ผมประมูลชนะมานะครับราคาก็เลย น้อยหน่อยนะครับอันนี้ผมประมูลชนะมาได้ในราคาสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าปกติเนี่ยราคาตอนเศรษฐกิจดีๆนะครับมันไม่ใช่เท่านี้แน่นะครับ อันนี้เป็นตัวหนานะครับอ่านี่เป็นพศสองพันห้าร้อยนะครับอืมพศสองพันห้าร้อยน้ำหนักยังดีอะไรยังดีอยู่เลยนะครับเหรียญนี้อืม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็มาบอกให้ท่านผู้ชมทราบนะครับแกะกล่องมาดูเลยนะครับว่าคนอื่นเขาก็มีแบบผมจริงๆนะถ้าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับดูในกระเป๋าดีๆนะครับเอามาส่องดีๆถ้ามีเยอะๆเนี่ยนะครับไอ้ยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยนะครับ ถ้ามันมีพลาดมาเนี่ยมันก็จะมีพลาดมากกว่าหนึ่งเหรียญแน่นอนครับเพราะว่าเวลาปั๊มเหรียญเนี่ยมันปั๊มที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 ใช่ไหมครับปึ๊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 บออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหรียญแบบเนี้ยปนออกมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสนะครับที่ท่านผู้ชมจะเจอแบบนี้แล้วก็ราคาก็จะไม่ใช่แค่เล็กน้อยแล้วนะครับราคาก็จะหลักหลักร้อยบาทนะครับ ผมมีหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็วันนี้ก็ซื้อเพิ่มนะครับโดยที่เห็นละผมเห็นละแล้วผมก็ให้เขาชั่งน้ำหนักดูแล้วด้วยแล้วผมก็เลย ลองประมูลดูนะครับแล้วก็ได้มาเหรียญนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมดูว่าคนอื่นก็มีนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อจริงเนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วแกะกล่องใหม่ๆให้ผู้ชมท่านผู้ชมได้รับได้รับทราบเลยนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับถ้าท่านผู้ชมมีก็อย่าลืมนะครับลองเช็คดูในกระเป๋าตัวเองนะครับก็หลักร้อยนะครับไอ้นี้นะครับโอเคครับขอบพระคุณท่านผู้ชมมากครับสวัสดีครับ